รู้มาว่าตอนแรกเนี่ยสามสาวเนี่ยคือไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยแต่ว่าคือเขามาจัดกลุ่มให้เราต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหม
จริงๆเราเป็นศิลปินในศิลปิน
ที่จริงเป็นศิลปินเดี่ยว
คือเราเป็นศิลปินเดี่ยว
เดี่ยว ใน
อ่า
ในค่ายยับค่ะ
ค่าย
ใช่ค่ะก็
มิลลี่จะ
อ่า
เจอ
เป็น gen และ gen ก่อนจะเป็น
เจนแรกแรกเลย
gen ก่อนสองคนนี้จะ
เข้ามาพร้อมกัน
เข้ามาพร้อมกันในฐานะยังยับ แล้วก็หนูเนี่ยก็ไปเป็นกรรมการดูสองคนนี้ด้วยก็
อ๋อนี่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 
เฮ้ย มาดออกมา
อ๋อถือว่าเป็นคนไปดูด้วยเหรอตอนนั้น
ไปดูด้วยค่ะไปดู
เป็น คัดเลือกไหม
เป็นแค่พูดเฉยคนนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้
เขาจะเก็บคำเราไปตัดสินไหมก็อีกทีหนึ่ง
ยอุ้ย คือไม่ได้คัดเลือกแต่ว่าเอ้ยคนนี้ดีนี่
คนนี้ดีนี่ ใช้ได้
เออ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 
ก็เราก็รู้จักกันมาแบบคร่าวๆแล้วตั้งแต่
ใช่
เออ
ตอนเป็นศิลปินกัน
ใช่แล้วก็
เจอกันอยู่แล้วค่ะ
อืม
คนนี้เขาเจอหนูตอนแรกเขาร้องไห้ด้วยค่ะ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
นี่
ทำไมถึงร้องไห้อ่ะ
หนูเห็นพี่มิลลิเป็นไอดอลก่อนที่จะแบบมาออดิชั่นเป็นศิลปินค่ะเขามีความโดดเด่นในเรื่องความสามารถแล้วก็เป็นแรปเปอร์หญิงคนเดียวช่วงที่เด่นช่วงนั้นอะไร
อืม อืม
สวย
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สวยด้วยอะไรเงี้ย
ก็ชอบเขาค่ะตอนเจอหน้าไม่เคยเจอศิลปินใกล้ชิดขนาดนี้ใช่ค่ะก็
เออ แล้วร้องไห้เลย
ใช่
เลยแบบน้ำตาแบบมันตื้นตันค่ะก็เลยแบบ
มันตื้นตันมันตื้นตัน
อืม
ใช่
จำได้หนูก็อยู่ด้วยตอนนั้นหนูก็จะเดินเข้าไปทักมิลลิพอดีเลยปรากฏพอแกชดี้ร้องเท่านั้นแหละหนู
หมดซีแล้วล่ะ
ของเฟด
งง
เอาเลย
อะไรคะ
อยู่นิ่งๆก่อนดีกว่า
นะ
อย่างนี้ก็เรียกว่าเจอกันครั้งแรกก็ถูกชะตากันเลยไหมคะ
ครั้งแรกเราก็มีจิตใจที่โอบอ้อมอารีอยู่แล้วในฐานะเราเป็นรุ่นพี่
น่ารัก
หนูพูดใหญ่มากเลยหนูเล่นใหญ่มากแต่พอมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็ทะเลาะกันจะเยอะอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าแบบเหมือนเสพอะไรสไตล์เดียวกันอยู่แล้วมันก็จะไปทางเดียวกัน
แล้วมีการวาง character แต่ละคนยังไงคะ
มันก็จะมี main vocal main dance main rap leader อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า
พี่ฟ้าเขาจะเป็น
เดี๋ยวก่อนนะมีกันอยู่3คนแต่ตำแหน่งมันเยอะ
แบบ
แต่มันเยอะไงมันก็เลยแชร์กันค่ะพี่
เยอะแชร์กันค่ะ
แม่มาแบ่งไปไหม เดี๋ยวหนูให้แม่ visual เลยเนี่ย
ตัวละครลับ
เพราะพี่ฟ้าจะเป็น
มันบอกคอมันร้อง
main vocal เนาะ จริงๆพี่แป้งอะเป็นทั้ง
ทั้ง vocal ได้
vocal แล้วก็แรปด้วย
sub rap อะไรอย่างงี้
แต่รับแรปไปเพราะว่ายังน้อยไม่เอา
แต่ว่าให้หนูให้เป็นแร
ให้เลยให้เลย
ให้แรปไปเลย
ปเปอร์เพราะมิลลี่อยากเป็น visual
เพราะว่าพี่จะ take visual โอเค
อยากเป็นคน visual เนี่ยในวงเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยแบบว่าจะสวยเป็นหลักจะเน้นสวยหลักเราอยากเป็นคนสวยเฉย
อืม
เราเหนื่อย
อืม
ขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะว่ากว่าที่ ฝ่ากับแป้งเนี่ยนะจะมาเป็นนักร้องได้เห็นบอกว่าก็ต้องเจออุปสรรคมากมายเลย
จริงๆไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบว่า ชีวิตนี้อยากจะเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ครอบครัวก็ไม่ได้ support เรื่อง แบบว่าการเรียนร้องเพลงหรือว่าสนใจว่าเราแบบอยากจะทำอะไรในอนาคตขนาดนั้นคือค่อนข้างที่จะปล่อยตอนเด็กก็ประกวดร้องเพลงในโรงเรียนเป็นแบบเด็กกิจกรรมด้วยค่ะก็
อ่า
คิดว่าตัวเองอ่ะชอบร้องเพลงแต่ว่ายังไม่ได้มั่นใจว่าตัวเองจะเป็นศิลปินหรือเปล่าอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพอเห็นพี่มิลลีอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ
อื ม
อยากเป็นอย่างนี้บ้าง
โหเท่จังอะไรเงี้ยคืออยากทำอะไรแบบนี้บ้างอะไรเงี้ย
อืม
อืม นะ
น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนเนาะ
หลายคนค่ะที่จริงของฟ้าตอนเรียนมหาลัยดนตรีมิลลีก็เป็นหลายคนเขาก็พูดเหมือนกันว่าโหได้ไปอยู่โคเชล่าเลยแบบมันไม่ง่ายเลยค่ะการที่แบบ
อืม
เด็กดนตรีอย่างเราแบบอยากไปมากโคเชล่าแล้วแบบได้มิลลิไปคือแบบเหมือนมีความหวังเลยว่าเฮ้ยคนไทยก็สามารถไปได้นะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เลยคิดว่าเขาก็เป็นความหวังดนตรีไทยเหมือนกัน
โอ้โห
ตอนนั้น
ความหวังของ ชาวดนตรี
ของดนตรีไทยใช่
คือฟ้าเองเป็นคนหาดใหญ่
ใช่ค่ะ
อยู่สงขลาหาดใหญ่
ใช่ค่ะที่จริงฟ้าก็เป็นเด็กต่างจังหวัดร้องเพลงไปแข่งร้องเพลง
ร้องเพลงตั้งแต่ตอนป
ที่จริงหนูร้องตอนป .4 ป .5 ค่ะแต่ว่าโดนอาจารย์ปฏิเสธอาจารย์ดนตรี
อ่า ครับ
ปัดบอกว่าเสียงหนูไม่ได้เรื่องแต่ว่าเขาฟังหนูไปแค่4คำเอง นี่คือตำนาน4คำคือเพลงไม่ต้องรู้ว่าปุ๊บ
พอหยุดไป
หยุด
ไปเลย
เลยเหรอ
เขาไม่ฟังเลยตอนนั้นหนูจำได้ว่าเขาอะชอบคนสวยเขาชอบเด็กผู้หญิงน่ารักแล้วเขาจะเอา
หนูก็สวย
เขาบอกว่าหนูไม่สวยแล้วเขาก็ไม่ผ่านเขาบอกว่าไม่เป็นนักร้องเนี่ยไม่ได้
คือเหมือนเราไป cast เพื่อที่จะเป็นนักร้องประจำโรงเรียน
เขาพูดแบบนี้เลย ใช่ค่ะแล้วเขาก็ไม่ฟังเราแต่ว่าเป็นอีกคนหนึ่งแทนจำได้ว่าอีกคนหนึ่งเขาจะแบบตอนนั้นหน้าตาน่ารักมากเลยด้วยอะไรเงี้ยแต่หนูมั่นใจว่าหนูสวยค่ะแต่อาจจะไม่ได้ถูกใจเขา
แล้วว่าอีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะเป็นเขากำหนดให้เราไปเป็นแบบนี้ก็ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้โดนแบบนั้นวันนี้เราก็ไม่เป็นอย่างนี้ไง
อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ค่ะ
ถูกไหมอย่างตัวฟ้าก็เหมือนกันเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยอาจารย์คนนั้นบอกโอเคหนูผ่านเข้ารอบมา วันนี้หนูอาจจะไม่มานั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ไง
ใช
ก็จริง
่